ขออนุญาตเล็กน้อยในการอธิบายความหมาย
ค่ะ
ของน้องตัวนี้ ทุกท่านจะเห็นว่าน้อง Twinkle ยืนอยู่บนกลับไม้ขีดไฟ
ค่ะ
ที่หัวไม้ขีดเป็นรูปหัวใจ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เวลาจุดแล้วอะค่ะ ก็จะมีไฟของตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งดวงจันทร์จะเฒ่า
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ใครที่เรียกว่าเป็นแฟนน้อง TwinkleTwinkle ตั้งแต่ day one วันแรกเลย ก็ต้องจัดแล้วคุณต้าซิง on stage ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทุกคนค่ะ How are you feeling today? รู้สึกยังไงบ้างคะ How do you feeling?
I feel very happy,
You very happy?
so happy.
So happy? Oh my god ขอเสียงปรบมือค่ะ
Want to say สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาซิงค่ะ
ประเทศไทยเขารู้สึกดีใจแล้วก็ ที่ทุกคนมางาน
ต้อนรับน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะ
ตื่นเต้นมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าทักทายแฟนๆ TwinkleTwinkle หน่อยค่ะน้องใบเฟิร์นค่ะ
ก็สวัสดีแฟนๆ TwinkleTwinkle ทุกคนนะคะ คิดว่าทุกคนคงหลงเสน่ห์ของน้องๆดวงดาวเหมือนใบแน่นอน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าน้องคือ lover เลย ซึ่งแน่นอนอันนี้เขาสลับเขาสลับหน่อยอ๋อ
เชิญกลับบ้านเหรอคะ อ๋อ โอเค
สลับตรงนี้มันจะแสงพุ่งสวนหรอ
โอเค
อ๋อ
ค่ะ
นี่แล้วให้ยืนคู่กับคุณต้าซิงค่ะ ขอบคุณค่ะถามต่อถามต่อเลย
อ่ะ
วันนี้เนี่ยคุณต้าซิงมาอยู่ตรงนี้ด้วย รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เจอ ได้เจอคนที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปิน character ที่ออกแบบ
ดีใจมากค่ะดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาเจอกันวันนี้เมื่อกี้แอบกอดกันไปแล้วค่ะข้างหลังเรียบร้อย
ค่ะ ถ่ายรูปไปแล้วหนึ่งแมตช์
เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็บอกเขาว่าชอบผลงานเขามากๆ
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ คือวันนี้อย่างที่บอกเลยว่าพี่ไปสืบมาใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่แบบ Twinkle Twinkle Lover มากๆ
สุดๆ
แล้วก็เวลาที่เวลามีอะไรหรือ character ไหนเนี่ยมันมันคล้ายกับตัวเรามีความสดใสอ่ะ
เออคล้ายนะคนชอบมากอะค่ะคือจริงๆต้องบอกว่าเขาเป็นแบบดวงดาวดวงน้อยที่แบบสดใสแล้วก็น่ารักมากๆแล้วคนรู้สึกว่าเวลาคนเหนื่อยๆกลับไปบ้านแล้วคนเห็นเขาคนรู้สึกว่าแบบมันเหลือพื้นที่เล็กๆของความเป็นเด็กให้เรายังแบบโอ้ยใช่เราเคยมีฝันนี้นะเราอยากออกไปผจญภัยแบบนี้นะหรือวันนี้เราขี้เกียจนอนหลับขี้มูกโป่งมันก็เป็นเรามากๆรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติที่แบบมัน
ค่ะ
healing เรา
เฮ้ยนี่คือตัวแทนของใบอ่ะ มันเป็นตัวแทนของฉันเลยอ่ะ
จะมีตัวหนึ่งที่ใบตั้งไว้สูงๆเลยจะเป็นแบบน้องเหลืองๆนั่งอยู่บนพระจันทร์มีหมวกเหมือนเตรียมนอนแต่มืออ่านเหมือนอ่านนิทานแต่ใบก็รู้สึกว่าคล้ายตัวใบในการอ่านบทก่อนนอน
อ่า ค่ะ เออ
คือเป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ง่วงแต่ก็สดใสแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นมาผจญภัยกันต่อเขาน่ารักมากๆนะคะนี่คนก็ยังอยากจับจองเป็นเจ้าของให้ครบทุกตัวรวมทั้งตัว secret ของเขาด้วยเพราะว่ามันเป็นการเดินทางของความรักเผื่อเรามีไว้ในครอบครองแล้วเราจะได้แบบไปเหมือนเขาจนแก่จนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้มีมาจุ่มกัน
เขาเซ็นเอาไว้ให้ด้วย นี่เอาเดี๋ยวให้ถ่ายรูปให้กันหน่อยค่ะ เมื่อกี้แอบ TwinkleTwinkle ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ จัดเต็มแบบนี้เลย น่ารักมากมากๆค่ะ พี่พี่ตรงกลางได้ไหมคะในลำดับต่อ
Twinkle ค่ะ คอลเลกชันใหม่น่ารักมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมงานนะคะ มีวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ด้วย แล้วก็จะได้เจอกับศิลปินคนที่เป็นคนออกแบบน้อง TwinkleTwinkle เลยค่ะ น่ารักมาก ๆ อยากให้ทุกคนได้มาเห็น pop-up ที่สยามพารากอนนี้นะคะทุกคน
มีโอกาสเจอกับต้าชินด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ เจอคุณต้าชินเมื่อกี้ก็แอบกอดไปหนึ่งที แล้วก็ขอถ่ายรูปไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็บอกว่าเราชอบงานเขามาก ๆ เลยค่ะ
คอลเลกชันนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็คอลเลคชันนี้นะคะ Crush on You ก็คือต้อนรับวาเลนไทน์เลย เป็นการเดินทางของน้อง Twinkle ตั้งแต่แบบเจอกันครั้งแรกยังไง สมัยแบบตัวเขาเด็กๆ แล้วก็พัฒนาความรักตามสถานที่ต่างๆ จนมาเป็นวันแต่งงาน แล้วก็ตัว Secret ของเขาแอบกระซิบได้ไหมว่าเป็นแบบเป็นคุณปู่คุณย่าน่ารักมากๆค่ะ
แต่พี่เฟิร์นก็คือแบบว่ามีหลายคอลเลกชันมาก
ให้เรียกว่าแทบจะครบค่ะ นี่ก็รออันล่าสุดนี้อยู่ค่ะ จะต้องมีเหมือนกันค่ะ
เสพติดเรียกว่าเสพติดได้ไหม
อืม เป็นกำลังใจที่น่ารักดีกว่า คือตามห้องนอนหนู ถ้าทุกคนได้เห็นเวลาหนูถ่าย story ก็จะมีน้องๆติดอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันน่ารักมัน heal ใจอะค่ะ
เวลาเครียดๆมองเล่นกับตุ๊กตามันไม่พอ
อาจจะไม่ถึงกับเล่นนะคะ อาจจะตั้งไว้อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งมองเขาแล้วรู้สึกว่าเออสดชื่นค่ะ
เรียกว่าเป็นการพยายามลดวัยของเรา
อุ๊ยเสียงคุณพีทกิกิ ไม่ได้เจอมานาน
เรียกว่าเป็นความพยายามลดวัยของเรา เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มอ่อมแล้วยังไงบ้าง
ซึ่งจริงๆแล้วน้อง TwinkleTwinkle เนี่ยเข้าได้กับทุกวัยนะคะ ทุกคน
เออ
ค่ะ
ออกแล้วเหรอ
ตอบแล้ว
อ่ะพี่
จากอัพ
พี่พี่เฟิร์นฝากหน่อยกับคอลเลกชันนี้
นะ
ค่ะ คอลเลกชันนี้ก็คนว่าน่ารักแล้วก็เอ่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่แบบตามหารักแท้หรือมีรักแท้อยู่แล้วแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของน่ารักมากจริงๆค่ะ